วิธีการจองซื้อพันธบัตรออมทรัพย์บน Wallet สบมนะครับ เป็นพันธบัตรออมทรัพย์ของกระทรวงการคลังในปีงบประมาณ สองห้าหกเจ็ด ครั้งที่หนึ่งนะครับ สามารถจองซื้อง่ายๆ ผ่าน Wallet สบม ผ่านแอปเป๋าตังนะครับ ซึ่งมีวงเงินให้จองซื้อ หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับ จองซื้อได้ทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกัน คือรุ่นอายุ ห้า ปี และรุ่นอายุ สิบ ปีนะครับ ห้า ปีอัตราดอกเบี้ยร้อยละสามต่อปี สิบ ปีอัตราดอกเบี้ยร้อยละ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับ ว่า รายละเอียดการจองซื้อผ่านแอปเป๋าตังวิธีการจองซื้อเนี่ยนะครับ จองซื้ออย่างไงนะครับ โดยยกข้อมูลนะครับ จากการจองซื้อจริงที่ผมเคยจองซื้อนะครับ เมื่อ จองซื้อพันธบัตรเมื่อรุ่นที่แล้วนะครับ รุ่นที่แล้วในปีที่แล้วนั่นเองนะครับ โดยพันธบัตรตัวนี้นะจ่ายดอกเบี้ยทุกๆสามเดือน ลงทุนเริ่มต้น หนึ่งร้อย บาท สูงสุด ห้าสิบ ล้านบาทนะครับ ผ่านแอปเป๋าตังนะครับ เปิดจำหน่าย หก ถึง สิบเก้า มีนาคม สองห้าหกเจ็ด นั่นเอง เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติม เดี๋ยวเราคงไปดูกันท้ายคลิปนะครับ มาดูวิธีการจองซื้อก่อนอื่นเข้าแอปเป๋าตังนะครับ เข้าแอปเป๋าตังปุ๊บ เข้าไปที่ Wallet สบม นะครับ Wallet สบม นะ ถ้าเกิดใครไม่เคยสมัครนะครับ กดสมัครก่อน ถ้าเกิดใครสมัครแล้วมันก็จะขึ้นหน้าจออย่างนี้นะครับ มีเมนู สอง เมนูนะ มีเมนูหลักๆนะครับ สาม เมนู หนึ่ง เมนูเติมเงิน เติมเงินเข้าสบมก่อนนะครับ ผูกผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ผ่านแอปธนาคารก็ได้นะ แล้วก็เติมเงินเข้าไป สอง นะ ซื้อขายพันธบัตรนะครับ ก็คือพันธบัตรถ้ามันมีการออกรุ่นต่างๆในช่วงเวลานั้นๆ มันจะมี พันธบัตรนะครับ ให้ซื้อนั่นเอง นะ สาม นะครับ พันธบัตรของฉันนะครับ พันธบัตรของฉัน เป็นพันธบัตรที่รุ่นก่อนๆที่เราเคยจองซื้อเอาไว้แล้วนะครับ ในอดีตนั่นเองนะครับ เราสามารถไปเช็คได้นะ แล้วก็ส่วนเมนูตัวนี้จะเป็นพันธบัตรออมทรัพย์ที่ซื้อผ่านตัวแทนจำหน่ายนั่นเองนะครับ เรามาดูวิธีการจองซื้อกันดีกว่า พอเข้ามาหน้านี้ปุ๊บ กดเข้าไปที่ซื้อขายพันธบัตรนะครับ กดตัวนี้นะ ซื้อขายพันธบัตรปั๊บ มันจะมี พันธบัตร ตลาดแรกกับตลาดรอง ตลาดรองหมายถึงพันธบัตรที่เคยจัดจำหน่ายไปแล้ว แล้วมีคนนะครับ เอ่อ อาจจะขายนะ ขายพันธบัตรก่อนจะครบกำหนดก็ขายมา มันก็จะอยู่ในตลาดรอง ตลาดแรกคือตลาดนะครับที่ไม่ผ่านใครเลยนะ เป็นตลาดที่ขายโดยตรงนะ โดย สบมนะครับ เปิดขายได้โดยตรงนะครับ ซึ่ง มันก็จะมีพันธบัตรรุ่นต่างๆออกมา อย่างนี้รุ่นปี หกหก อุ้ย เมื่อสองปีที่แล้ว เอ่อ เมื่อปีที่แล้ว เออ หกหก นะครับ รุ่นอายุ เจ็ด ปี เห็นไหม มันจะขึ้นมาปั๊บ ถ้าของเรานะครับมันก็จะเป็นรุ่นอายุ ห้า ปีกับ สิบ ปีนะครับอัตราดอกเบี้ย ห้า ปี สามเปอร์เซ็นต์ อัตราดอกเบี้ย สิบ ปี สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ออกมานะมันก็จะมีให้เลือกตรงนี้ สอง อันนะครับ นะอันนี้คือรุ่นก่อนนะมีให้เลือกอันเดียวคือ สองจุดเจ็ด นะครับแล้วก็กดไปปั๊บ กดเข้าไปนี่ มีรายละเอียด นะสามารถอ่านรายละเอียดของพันธบัตรนะครับก่อนการจองซื้อนะครับอ่านรายละเอียดต่างๆเลย นะครับดอกเบี้ยพร้อมนะคราวนี้ มันจะมีให้ คลิกปุ่มซื้อนะครับ อ่าราคาเสนอขายปุ่มซื้อ กดซื้อ ปั๊บอ่ามันจะมีรายละเอียดบอกนะครับ มันจะมีรายละเอียดบอกนะครับว่า ราคาต่อหน่วยเท่าไหร่ขั้นตอนการซื้อนะครับขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาททวีคูณครั้งละหนึ่งร้อยบาทนะครับรายละเอียดต่างๆนะครับ กดถัดไป ปั๊บให้กรอกจำนวนเงินนะครับ จำนวนเงินเท่าไหร่นะคือ ขั้นต่ำเนี่ยมันหนึ่งร้อยบาทนะครับต่ำกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ ก็กรอกไปจำนวนเงินเดี๋ยวมันจะแปลงมาเป็นหน่วยเองนะครับ กรอกจำนวนเงินปั๊บ นะ จำนวนซื้อหน่วยก็จะโผล่ออกมานะครับแล้วก็อ่านรายละเอียดนะครับพร้อมกับยืนยันการซื้อนะครับยืนยันการซื้อปุ๊บนะครับ ตัว wallet ของเรานะครับที่มันมีเงินเติมเข้าไปอยู่เนี่ยนะครับมันก็จะทำการแจ้งนะ ว่าสั่งซื้อสำเร็จนะครับสั่งซื้อสำเร็จสั่งซื้อพันธบัตรสำเร็จนะครับมันก็จะเป็นสัญลักษณ์ในรูปแบบนี้แล้วก็รายการจองซื้อมูลค่าหน่วยนะครับรายการต่างๆโชว์ให้เรา นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนั่นเองนะครับเป็นอันเสร็จสิ้นเลย นะ นี่คือการขั้นตอนการจองซื้อเห็นไหมไม่ยากเลยขั้นตอนมันแบบ ง่ายมากนะครับต่อมานะ สาใครที่ยังไม่ลงทะเบียนนะครับ Wallet สบม สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้คือลงทะเบียนก่อนที่จะไปจองซื้อก็ได้นะเข้าไปปุ๊บแล้วก็ไปลงทะเบียนรายละเอียดให้พร้อมนะครับก่อนการจองซื้อนะจะได้ไม่ต้องยุ่งยากนะครับพอถึงวันปุ๊บเขาเปิดให้จองซื้อคุณเข้าไปเลยเข้าไปบัฟเลยไปจองซื้อเลย นะครับแค่นี้เองนะสะดวกง่ายๆเพราะฉะนั้นนะครับจองซื้อกันได้เลยนะครับ พันธบัตรออมทรัพย์บน Wallet สบมของกระทรวงการคลังในปีงบประมาณ สองห้าหกเจ็ด นะครับครั้งที่หนึ่งนะครับสำหรับแอปเป๋าตังนะครับ วงเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับแอปเป๋าตังจองซื้อได้สองรุ่นเลยนะครับเฉพาะบุคคลธรรมดาเท่านั้นนะครับโดยรุ่น ห้า ปีนะครับอัตราดอกเบี้ยร้อยละ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีและรุ่นอายุ สิบ ปีอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีจ่ายดอกเบี้ยทุกๆสามเดือนลงทุนเริ่มต้นหนึ่งร้อยบาทสูงสุดไม่เกินห้าสิบล้านบาทนะครับลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่หกถึงสิบเก้ามีนาคมหกเจ็ดนะครับสำหรับแอปเป๋าตังนะ แล้วก็สำหรับ ธนาคารทั่วไปนะครับธนาคารทั่วไปธนาคาร กรุงไทยอย่างเงี้ยนะครับก็สำหรับประชาชนนะครับวงเงิน สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับแล้วก็สำหรับนิติบุคคลวงเงิน ห้าพัน ล้านบาทสำหรับประชาชนทั่วไปเหมือนกันเลยนะครับสองรุ่นนี้เหมือนกันแค่แยกแพลตฟอร์มในการจองซื้อแค่นั้นเอง สำหรับ ธนาคารเนี่ยนะครับมันเป็นการจองซื้อวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาคม หกเจ็ด นะครับไม่จำกัดวงเงินสูงสุดนะครับแต่การจัดสรรจะเป็นรูปแบบของ small lot first นะครับเดี๋ยวเรามาอธิบายคำว่า small lot first กันท้ายคลิปนะครับไม่ต้องกังวลนะส่วนนิติบุคคลไม่แสวงหาผลกำไรนะครับวงเงินอยู่ที่ ห้าพัน ล้านบาทนะครับรุ่นอายุ สิบ ปีอัตราดอกเบี้ยจะน้อยกว่าประชาชนทั่วไปคือ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับไม่งงนะมันแยกกันนะครับไม่งงนะครับ เดี๋ยวอาจจะมีข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับนิติบุคคลไม่แสวงหาผลกำไรมีการจัดสรรแบบ first come first serve นะครับมาก่อนได้สิทธิ์ก่อนนั่นเองนะครับจะคนละแบบกับประชาชนทั่วไปนะ การจัดจำหน่ายพันธบัตรออมทรัพย์ของกระทรวงการคลังในปีงบประมาณ สองห้าหกเจ็ด ครั้งที่หนึ่งนะครับอ่ะเรามาอธิบาย รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับและรุ่นชื่อละกันนะครับระยะเวลาการจัดจำหน่ายวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเก้า มีนาคม หกเจ็ด นะครับรุ่นอายุและอัตราดอกเบี้ย รุ่นอายุ ห้า ปีนะครับจัดจำหน่ายเฉพาะประชาชนทั่วไปสามารถจองซื้อได้นะครับเป็นรุ่น เอส บี สองเก้าสาม บี นะครับอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ สามเปอร์เซ็นต์ ร้อยละสามต่อปีนะครับแล้วก็รุ่นอายุ สิบ ปีจะมีแบ่งออกเป็นนะครับ สิบ ปีรหัส เอส บี สามสี่สาม บี นะครับซึ่งเป็นของประชาชนทั่วไปจองซื้อได้เท่านั้นนะครับ อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ สามจุดสี่ ต่อปีนะครับ รุ่นอายุ สิบ ปีนะครับรหัส เอส บี สามสี่สาม ซี นะครับสำหรับนิติบุคคลไม่แสวงหาผลกำไรอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละสามต่อปีนะครับ ผู้จองซื้อนะครับเรามาดูรายละเอียดผู้จองซื้อกันในช่วงที่หนึ่งนะครับวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มีนาคม หกเจ็ด นะครับเป็นวันที่จองซื้อนะครับกลุ่มบุคคลธรรมดาที่เป็นสัญชาติไทยมีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยนะครับวงเงิน สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับสามารถจองซื้อทั้งสองรุ่นเลยคือรุ่น ห้า ปีกับรุ่น สิบ ปีขั้นต่ำจองซื้อ หนึ่งพัน บาทและไม่จำกัดวงเงินขั้นสูงแต่มีการจัดสรรแบบนะครับ small lot first เดี๋ยวเราไปอธิบายเพิ่มเติมส่วนในกลุ่มที่สองนะครับจะจองซื้อได้ในช่วงที่สองคือวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า มีนาคม หกเจ็ด นะครับสำหรับนิติบุคคลไม่แสวงหาผลกำไรอันอาทิได้แก่สภากาชาดไทยมูลนิธิสมาคมนะครับสหกรณ์วัดสถานศึกษาของรัฐโรงพยาบาลของรัฐนิติบุคคลอาคารชุดนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรและนิติบุคคลอื่นที่ไม่มีวัตถุประสงค์ในการแสวงหาผลกำไรนะครับวงเงินจัดจำหน่ายนะครับ ห้าพัน ล้านบาทนะครับรุ่นเดียวคือรุ่น สิบ ปีนะครับขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วก็ไม่จำกัดวงเงินขั้นสูงเช่นเดียวกันนะครับ